ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน อี พี หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเอ็ด ตอน ถ้าไม่ใช่น้ำมนต์หลวงปู่สวงวัดไพรพัฒนา แล้วจะเป็นอะไรได้ เราจะเห็นได้ว่าในช่วงนี้ บารมีของหลวงปู่สวงที่มาช่วยผู้คนผ่านน้ำมนต์จากวัดไพรพัฒนานั้นมีความแรงมาก เห็นได้จากหลายๆคลิปที่ผ่านมา สำหรับในคลิปนี้ เมื่อลูกสาวที่มีความกตัญญู ทนเห็นความทรมานของผู้เป็นพ่อ ที่นอนติดเตียงมาเกือบปีไม่ได้ เนื่องจากโดนโรคร้ายหลายโรคมารุมเร้าไม่ไหว เธอพยายามรักษาพ่อทุกวิถีทาง ที่ไหนเห็นว่าดีเธอไปรักษาหมด จนครั้งสุดท้าย เธอตัดสินใจเดินทางไปวัดไพรพัฒนา จังหวัดศรีสะเกษ เพื่อไปกราบให้หลวงปู่สวงช่วยเหลือพ่อของเธอ และในวันนั้นเธอก็ได้บูชาน้ำมนต์ของหลวงปู่สวง มาจากวัดไพรพัฒนาด้วย หลังจากกลับมา เธอก็ได้นำน้ำมนต์ของหลวงปู่สวง มาให้พ่อของเธอดื่ม เรามาฟังเรื่องราวจากเธอโดยตรงกันเลยว่า หลวงปู่จะสามารถช่วยเหลือพ่อของเธอได้หรือไม่ และจะเกิดปาฏิหาริย์อะไรขึ้นบ้าง คุณสนธยานะฮะ
ค่ะ
อืมอยู่ที่ไหนเอ่ย
สุพรรณบุรีค่ะ
อ๋ออยู่สุพรรณแล้วครั้งแรกที่ได้รู้จักหลวงปู่นี่รู้จักไหนฮะ
เอ่อหนูรู้จักหลวงปู่มานานแล้วค่ะหนูดูใน ทีวีอะค่ะเมื่อก่อนนี้จะออกสารคดีอะค่ะเมื่อก่อนนี้จะออกรายการอะไรเนี่ยค่ะ
อืมแสดงว่าหลายปีมากแล้ว
ตัวหนูเองหนูรู้จักมานานแล้ว
อืม
นานมากแล้วค่ะเป็นสิบกว่าปีแล้วค่ะเป็นสิบจะยี่สิบปีแล้วค่ะสิบกว่าปีใช่ค่ะ
แสดงว่าก่อนก่อนพี่อีกนะเนี่ย
เจอในทีวีอะค่ะที่เขาออกรายการอะออกรายการที่ว่าหนูไม่แน่ใจว่ารายการอะไรเพราะนานมากแล้ว
ถ้านานมากเป็นของลานโพใช่ไหมลานโพ
น่าจะค่ะเพราะว่าดูจากสารคดีที่ว่าเขาเออเขาไปหาหลวงปู่สวงกันที่เขาทำเป็นเป็นเรื่องมาค่ะแล้วก็เออใช่ค่ะแล้วก็หลวงปู่ท่านโยนผ้าใส่ในกองไฟค่ะ
อ๋อนั่นก็คือเป็นภาพที่มีภาพอยู่ สองภาพด้วยกันก็คือใส่กองไฟกับหลวงปู่นั่งอยู่ในรถ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะที่ว่าหลวงปู่โยนผ้าใส่กองไฟโยน ใครเอาอะไรมาถวายท่านก็โยนใส่กองไฟอะค่ะ
อืม แล้วทีนี้ที่ได้เจอกับอภินิหารกับหลวงปู่บ้างอะไรบ้างที่เรา แบบประทับใจมากเลย
อ๋อ หนูเหรอหนูหลายเรื่องเลยหนูเคยสัมภาษณ์กับคุณอู๋ด้วยค่ะ
เหรออ่ะว่าแล้วเชียวว่าแล้วเชียวว่าเออว่าเคยเห็นหน้าคลับคล้ายคลับคา
ใช่
เออครั้งก่อนนี้อะยังยังไงนะครั้งก่อนที่สัมภาษณ์ลืมไปแล้ว
เออตอนนั้นเหรอคะตอนนั้นรู้สึกว่าหนูทำของหายแล้วหนูขึ้นไปกราบหลวงปู่
ครับ อืม
ที่ที่ที่ศรีสะเกษนะคะเมื่อวันที่ยี่สิบสี่เมื่อปีที่แล้วที่ว่าหนูขึ้นไปกราบอ่ะแต่ว่าหนูบนท่านก่อนหน้านั้นประมาณสักหกเดือนได้ค่ะแล้วมันมาติดโควิดมาติดน้ำท่วม
เหรอ อืม อืม
หนูก็ไม่ได้ไปสักทีจนหนูมาฝันเห็นหลวงปู่เห็นนาฬิกาหนูฝันเห็นนาฬิกาไม่ได้ฝันเห็นหลวงปู่ก็คือฝันเห็นนาฬิกาว่าลูกชายหนูเอานาฬิกามาให้หนูก็บอกว่าเอามาได้ยังไงนาฬิกาทองคำอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
เป็นนาฬิกาทองคำแล้วหนูก็นึกไปนึกมาก็คือเหมือนแบบเห็นภาพว่าหลวงปู่สวงอ่ะท่านใส่ไว้ในข้อมือข้อมือข้างซ้ายข้างซ้ายแล้วก็นาฬิกาก็แบบว่าเป็นเรือนทองคำเพราะว่าหนูจำสัญลักษณ์ได้ที่ว่า เออเป็นนาฬิกาที่ที่ลูกหยิบมาให้อ่ะค่ะ
ตอนนั้นที่คุยกันพูดถึงเรื่องนี้ไหม
พูดถึงเรื่องนี้ไหมไม่น่าได้พูดค่ะ <laughs> ไม่น่าได้พูดใช่ค่ะ
เหรออ๋อ อืม แล้วพอฝันว่าหลวงเออ หลวงปู่ใส่นาฬิกาแล้วยังไงอีกอ่ะ
แล้วก็หลวงปู่ถือนั่งอยู่ตรงหม้อค่ะจะมีหม้อหม้อข้าวหม้อข้าวแบบตาจระเข้ที่ว่าท่านหมุนไปหมุนมา
อ๋อ นั่งตักข้าวอืม
ใช่ใช่แล้วก็มีนาฬิกาอยู่ที่ข้อมือท่านแต่ว่าท่านใส่แบบหลวมๆห้อยๆหลวมๆเลยอะค่ะแบบ
เหรอ อืม
ใส่อยู่ที่ข้อมือซ้ายท่านน่ะแล้วท่านก็เหมือนแบบท่านท่านเอามือจับหม้อข้าวหรือว่าตักข้าวอะไรสักอย่างหนึ่ง
อืม
ค่ะแล้วหนูก็เลยขึ้นขึ้นพอหนูฝันได้ไม่กี่วันหนูก็ขึ้นไปหาหลวงปู่เลยเมื่อปีที่แล้วค่ะเมื่อวันที่ยี่สิบสี่พฤศจิกามันคือมันตรงกับวันเกิดหนูพอดีหนูก็ขึ้นไปเลย
อืม อืม
หนูก็หนูก็ขึ้นไปแล้วหนูก็เอาน้ำมนต์มาหนูก็เอาบูชาน้ำมนต์มาแล้วก็ไปเอาน้ำที่วัดน้ำบ่อศักดิ์สิทธิ์ที่หลวงพ่อเพชรอะค่ะแต่ว่าหนูไปหลวงพ่อท่านไม่อยู่หนูก็เลยกรอกบูชาน้ำมากรอกน้ำมนต์กลับมาเงี้ยค่ะ
อืม อืม อืม
แล้วก็แล้วก็บูชาน้ำมนต์มาด้วยแต่ตอนนั้นน่ะคือ อืมจะบอกว่าไงหนูไม่ได้คือน้ำมนต์ก็คือน้ำมนต์เหมือนกับที่เราไปที่อื่นๆทั่วไปอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
หนูก็ อ่าในรถหนูวันนั้นเดินทางกันไปสี่คนหนูก็เดินทางกันแล้วก็เอาน้ำมนต์นั่นแหละแบ่งกันกินในรถก็คือน้ำน้ำในรถไม่มีก็เลยเออไม่เป็นไรเอาน้ำมนต์นี่แหละหนูก็เลยเอาน้ำมนต์กินกันในรถแล้วก็เหลือกลับมา เพราะว่าหนูบูชามาสองแพ็ค
อืม
ก็เหลือกลับมานิดหน่อยเหลือกลับมานิดหน่อยหนูก็เลยเอาน้ำมนต์น่ะเอาไป
อืม
เอากลับมาที่บ้านแล้วก็จะมีพ่อค่ะเขาไม่สบายอยู่คือเขาเป็นเยอะค่ะ
เหรอเป็นไร
หนูก็บอกลูกว่า เป็นหลายโรคเลยค่ะพี่อู๋เป็น
เหรอ
เป็นโรคไตระยะสามที่หมอบอกนะคะเป็นโรคไตระยะสามแล้วก็จากที่ว่าเขาเคยเป็นเบาหวานความดันอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืมอืม
ก็คือ อาการเนี้ยคือมันทรุดหนักมากเลยแล้วก็มีภาวะแบบเหมือนกับน้ำมันจะท่วมปอดหรืออะไรเนี่ยค่ะ ตอนนั้นคือพ่อเป็นเยอะหนูก็บอกลูกว่าทำใจเลยนะเราคงอยู่กับปู่ไม่นานก็บอกเขาแบบนี้บอกว่าเราคงอยู่กับปู่ไม่นานก็บอกลูกไปอย่างนี้ใช่ค่ะแล้วพอเสร็จแล้วหนูก็เลยบอกว่าหนูก็เลยบอกบอกลูกว่า เออก็ไม่รู้ทำไงแล้วเนาะเรามีน้ำมนต์ก็เอาน้ำมนต์อ่ะหนูให้น้ำมนต์หนึ่งขวดแล้วก็น้ำบ่อพันเพชรหนึ่งขวดก็คือให้พ่อบอกว่าให้พ่อจุดธูปสิบหกดอกนะนึกถึงหลวงปู่แล้วหนูก็ให้พ่ออ่านที่บทสวดที่ข้างขวดอะค่ะ
อืม
แล้วพ่อเขาก็ทำตามที่หนูบอกนะไปจุดธูปคือมันไม่มีอะไรจะเสียแล้วอะค่ะพี่อู คือ ตอนนั้นพ่อพ่อนี่เดินไม่ได้มาประมาณปีกว่าๆปีกว่าๆคือต้องใช้วีลแชร์แล้วก็แบบเวลาลุกเขาก็ลุกไม่ค่อยได้ค่ะคือเหมือนกับหลังเขาแข็งอะค่ะเหมือนกับเวลาจะลุกทีก็ต้องช้อนตัวขึ้นมาแล้วก็เอาเอาตัวเองเป็นกำแพงให้พ่อเขาพิงไว้อะค่ะค่ะแล้วก็หนูก็เลยให้พ่ออาบน้ำอาบน้ำมนต์สองอย่างก็คือน้ำบ่อพันเพชรกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ให้เอาแบ่งแล้วก็ผสมใส่ในถังแล้วก็ให้พ่ออาบ จากตอนแรกที่พ่อแบบหน้าตาเขาซีดแบบซีดแบบไม่มีสีเลือดอะค่ะซีดเหลืองๆแบบไม่มีสีเลือดเลยหน้าตาแบบไม่สดใสเลยอะ
อันนี้นานนานหรือยังนี่นานหรือยัง
เมื่อเมื่อตอนช่วงปีที่แล้วเนี่ยค่ะตอนที่หนูกลับมาจากที่ศรีสะเกษจากกับเมื่อตอนช่วงเดือนพฤศจิกาเนี่ยค่ะปลายเดือนพฤศจิกา
อ๋อนี่ครบปีพอดีนะ
ใช่ค่ะครบปีพอดีหนูก็ให้พ่ออาบน้ำอาบน้ำมนต์แล้วก็แบบ พออีกวันหนึ่งดูหน้าตาเขาแบบเขาสดใสหน้าตาเขามีสีเลือดขึ้นมาเลย
อืม
ค่ะหน้าตาเขามีสีเลือดขึ้นมาเลยแล้วพ่อเขาก็จะใช้เอ่อน้ำมนต์ของหลวงปู่ค่ะที่วัดไผ่อะค่ะเขาก็จะดื่มดื่มกินทุกวันเลยจิบวันละนิดละนิดละนิดแล้วเขาก็สวดมนต์ด้วยสวดพ่อจะสวดมนต์ที่หน้าพระทุกวันแล้วก็ดื่มน้ำมนต์ด้วยพอสวดเสร็จเขาก็ดื่มน้ำมนต์แล้วเขาก็นอน หลังจากนั้นไม่นานไม่เกิน หนูว่าไม่เกินไม่เกินเดือนนะคะไม่เกินเดือนเขาก็กลับมาที่บ้านเขาก็เดินกลับมาที่บ้านหนูบ้านหนูห่างจากบ้านเขาประมาณเกือบสองร้อยเมตรอะค่ะ เขาใช้ คอกสี่ขา คอกสี่ขาเดินเดินมาเรื่อยๆเดินมาบ้านหนูอะจากบ้านเขามาบ้านหนูอะเดินมาก็คือทุกคนงงมากเอามาได้ยังไงอะไรประมาณนั้น
อืม
ค่ะเขามีแรงเขาเดินขึ้นมาแล้วก็หลังจากนั้นพ่อก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆจนแบบมาคืออันนี้คือมีน้ำมนต์หลวงปู่ด้วยนะคะแล้วก็ไปหาหมอ หมอปัจจุบันด้วยอะค่ะพอหมอแผนปัจจุบันตอนแรกหาโรคอะไรก็คือ โรคมันเยอะแยะไปหมดไม่รู้จะไปลงตรงไหนดีอะไรประมาณนั้นนะคะค่ะ
อืม อืม เออแล้วแล้วตอนนี้ล่ะ
ตอนนี้ดีแล้วค่ะตอนนี้เดินถากหญ้าแล้ว <laughs> ตัดต้นไม้ได้ด้วยใช่ค่ะ
เหรอ เหรอ เออแล้วทำยังไงถึงจะพูดกับพ่อได้เนี่ย
โอ้พ่อเหรอคะพ่ออยู่ที่บ้านนี่หนูออกมาแล้ว
อืม อืม เหรอวัน
ได้ค่ะแล้วหนูก็ยัง
วันวันไหนแล้วว่างๆ อืมจ้ะ
ได้ได้ค่ะเดี๋ยวหนูนะยังเอาน้ำมนต์แบ่งให้คนอื่นหนูยังส่งไปให้พี่อู๋เลย <laughs> ใช่
เหรอ เออเนี่ยพี่อุ่นลืม
น้ำมนต์กับน้ำบ่อพันเพชร
ลืมจนแบบว่าลืมจนมันเยอะมากไงเออ
ใช่ค่ะ
เอฟ ซี นี่เยอะมาก
ค่ะ ค่ะ
แล้วตอนนี้ก็พ่อดีแล้วเออ
ตอนนี้ดีแล้วพ่อถากหญ้าพ่อเดินไปไหนมาไหนได้แต่ว่าคงจะแบบนั่งรถไกลไม่ได้เพราะว่าบ้านหนูอะอยู่สุพรรณบุรีวันก่อนที่หนูบอกว่าหนูไป
อืม อืม
เอ่อเมื่อวันที่สามเมื่อวันที่สามอะค่ะหนูพาพ่อไปหาหมอที่โรงพยาบาลกาญจนาภิเษกที่กรุงเทพอะค่ะหนูก็บอกพ่อก็คือนานๆจะได้ไปจะได้เข้ามาแล้วก็พ่อจะได้ไปหนูก็เลยบอกว่าพ่อเดี๋ยวพาไปไหว้ที่วัดนู้นไหม
อืม วัดเทพเหรอ
วัดหลวง ไม่ใช่ค่ะวัดอินหนูบอกพ่อว่าจะไปวัดอินไหมหนูหนูอยากจะพาพ่อไปไหว้หลวงพ่อโต
ฮะ อ๋อหลวงพ่อโต อืมอืม
หลวงพ่อโตพ่อบอกไม่ไม่ไปหรอกเดินนั่งนั่งรถไม่ไหวปวดขา
เออ
อ่าแล้วพอหนูก็ใช่ พ่อบอกอย่างนี้หนูก็อ่ะ หนูยังคิดในใจสงสัยพ่อไม่รู้จักสมเด็จโตแน่ๆเลย
อืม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 
ค่ะหนูก็เลยบอกว่าหนูก็เลยขับรถกลับอ้าวพ่องั้นกลับเลยนะหนูก็เลยพาพ่อกลับมากลับมาก็จะมาถึงตรงแยกบางบัวทองที่ว่าจะไปสามสี่ห้าค่ะ
อืม
ที่ว่าจะไปปทุมอ่ะหนูก็บอกพ่อบอกว่าบอกพ่อไปไหว้หลวงปู่สวงไหมพ่อบอกว่าไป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 หนูก็เลยขับพาไปที่วัดเทพ
อืม อืม อืม
ที่วัดเทพอะค่ะ
อืม
ค่ะแล้วหนูก็พาไปไหว้แล้วพ่อเขาก็พูดกับลูกสาวหนูบอกว่า เออ ถ้าเราอะเราในเมื่อเรานับถือหลวงปู่สวงแล้วว่าเราจะไปทำไมวัดอื่นเขาก็พูดอย่างนี้
อืม
<laughs> หนูก็นึกในใจว่าพ่ออะปกติพ่อไม่เคยที่จะเชื่ออะไรเลยเรื่องแบบเนี้ยคือเขาเขาไม่ไม่ค่อยเชื่อค่ะเขาไม่ค่อยเชื่อแบบปาฏิหาริย์ไม่ค่อยเชื่ออะไรแบบเนี้ยค่ะ
อืม แสดงว่าพ่อนี่เทใจร้อยเปอร์เซ็นต์ให้หลวงปู่
ใช่ค่ะแล้วหนูก็คือหนูบูชาที่หนูบูชาน้ำมนต์มาหนูแจกแจกคนแจกเยอะแล้วหนูก็ถามเขาหนูก็ถามว่าเออใช้น้ำมนต์แล้วเป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้างผลตอบรับจากทุกคนก็บอกว่าน้ำมนต์ดีหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม คือเป็นน้ำมนต์จากวัดไพรพัฒนาใช่ไหม
ใช่ค่ะน้ำมนต์จากวัดไผ่เลยจากวัดไผ่เลยหนูหนูแจกเนี่ยเมื่อคืนนี้ที่ในไลน์กลุ่มเขาถามอะค่ะหนูก็บอกว่าหนูมีสองขวดหนูแบ่งให้ขวดนึงหนูแบ่งให้ขวดนึงหนูก็แบ่งให้เขากำลังจะมาส่งให้เขาเนี่ยแหละค่ะ
อืม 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 อืมอ๋อมาส่งที่ไหนเนี่ย
ที่บางปะมาเนี่ยแหละค่ะหนูอยู่สุพรรณบุรีบางปะมา
อ๋อใกล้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 กันฮะ
ใช่ค่ะ
อืมจังหวะจังหวะคนก็อยากได้อยู่แถวนั้นพอดีเหรอ
ใช่ค่ะ ก็คือหนู บังเอิญหนูเพิ่งออกจากโรงพยาบาลนี่ค่ะลูกหนูป่วย
เออ
ป่วยไม่สบายใช่ค่ะ
อืม
แล้วก็ออกมาแล้วก็เมื่อคืนกลับมาหนูก็เลยมาดูมาดูไลน์มาดูไลน์แล้วก็บังเอิญพี่คนที่ เขาอยู่ในกลุ่มอะค่ะเขาบอกว่าใครมีน้ำมนต์หลวงปู่บ้างเขาอยากได้สักขวดนึงอะไรเงี้ยเขาอยากขอแบ่งหนูก็เลยบอกว่าหนูมีสองขวดเขาเขาบอกว่าเขาเป็นอะไรนะต่อมลูกหมากหรืออะไรเนี่ยค่ะ หนูก็เลยหนูก็เลยบอกว่างั้นเดี๋ยวหนูหนูแบ่งให้ขวดนึงหนูมีอยู่สองขวดหนูก็แบ่งให้ค่ะ แล้วพอพอเสร็จแล้วก็ <laughs> แกแกก็แบบจะให้บอกว่าแกแกอยากจะเอาเอาเงินมาร่วมให้หนูอะค่ะส่งมาให้หนูหนูบอกไม่ต้องค่ะหนูแจกหนูแจกหนูแจกคนเยอะแยะ
อืมอืม
คือหนูคิดว่าถ้าใครเขาหายอ่ะหนูก็ได้บุญจากตรงนี้หนูไม่ได้คิดอะไร ใช่ค่ะหนูไม่ได้คิดอะไรเราเราช่วยเหลือเขาได้ก็โอเคเราช่วยเหลือเขาไปอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ดีดี ให้ทานแล้วรวยได้ที่หลวงปู่บอกอืมออยเตียนเมียนบานเอาตอนนี้พ่อก็ ดูไดย่งไดย่าอะไรได้แล้วไปไหนเดินเหินไม่เหนื่อยไม่อะไร
ไม่ไม่เหนื่อยค่ะไม่เหนื่อยค่ะคือสามารถไปไหนมาไหนได้แต่ก็คืออาการคนแก่ค่ะเขาอายุเยอะแล้วอะ
เท่าไหร่ละ
ก็ก็เจ็ดสิบหกเจ็ดสิบเจ็ดเนี่ยแหละค่ะ
โอ้เหรอแล้วแล้วไตระยะสามล่ะเป็นไง
อืมตอนนี้ไม่ไม่มีอะไรเลยไม่มีค่าอะไรเลยไอ้ไอ้พวกนั้นคือหายไปหมดเลยจากที่ว่าเคยเป็นเบาหวานก็ไม่เป็นก็ไม่เป็นค่ะ ตอนนี้เป็น เอ่ออะไรนะรูมาตอยอย่างเดียวค่ะตอนนี้ใช้ยารูมาตอยกับเอ่อที่โรงพยาบาลแค่นั้นเองค่ะ แล้วก็กินน้ำมนต์ทุกวันเลยตอนนี้กินน้ำมนต์ทุกวันแต่ว่าก่อนหน้านี้ประมาณเมื่อสองสองเดือนที่แล้วค่ะพี่อู๋ พ่อก็กินน้ำมนต์ทุกวันแล้วตอนนี้ว่าพ่อก็ไม่สบายขึ้นมาอีกหนูก็คิดว่า ใช่ค่ะลูกสาวก็โทรมาหาหนูบอกว่าแม่พาพ่อพาปู่ไปหาหมอทีพาปู่ไปหาหมอทีหนูก็ไปดูรีบไปดูพ่อพ่อก็ตัวร้อนอาการก็แบบ ทรงเหมือนเดิมเลยเหมือนกับไม่มีแรงแล้วก็ลุกไม่ไหวตัวร้อนอะไรประมาณนี้ค่ะมีไข้ขึ้นมาหนูก็ไม่รู้จะทำไงหนูก็พาพ่อหนูก็นึกในใจว่าเฮ้ยพ่อกินน้ำมนต์ทุกวันน้ำมนต์ไม่ได้ผลแล้วเหรอหนูใจหนูคิดอย่างนี้เลยนะ
จากที่พ่อของเธอหายเป็นปกติ โรคที่เคยเป็นหลายโรคหายไปหมด เหลือแต่รูมาตอยด์ ที่ยังต้องกินยาจากทางโรงพยาบาลเท่านั้น หลังจากที่ลูกสาวโทรมาบอกว่า ปู่ไม่สบายมาก พาปู่ไปโรงพยาบาลหน่อย ใจของเธอหายวูบ พร้อมกับอุทานออกมาว่า อะไรกันเนี่ย น้ำมนต์ของหลวงปู่ ช่วยพ่อไม่ได้แล้วเหรอ ในคลิปหน้า เราจะมาติดตามกันต่อไปว่า อานุภาพของน้ำมนต์ของหลวงปู่สวงวัดไพรพัฒนา จะสร้างปาฏิหาริย์อะไรอีกบ้าง อิริเมียองสวงสัมปันโน อิติปิโสนโมพุเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาล สัจจัง อิริคีเป ก่อนจากกันอย่าลืมแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวง ให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวัง ไร้ซึ่งทางออก ถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กัน หลวงปู่สวงอาจจะช่วยให้เขาผู้นั้นเจอหนทางออกที่ดี และประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ